ทรัพย์สินที่มีค่ามากที่สุดในยุคออนไลน์นะคะ อันดับแรกคุณจะต้องเข้าใจว่าทรัพย์สินที่มีค่ามากที่สุดนะคะ นั่นก็คือคอนเทนต์เนื้อหาสาระที่จะดึงดูดฐานแฟน ฐานผู้ชมนะคะ ให้มาติดตามคุณค่ะ ข้อสองนะคะ คุณจะต้องมี personal branding นะคะ มีเอกลักษณ์ของคุณนะที่ไม่เหมือนใครค่ะ ข้อที่สามนะคะ สร้างเนื้อหาที่น่าสนใจ ดึงดูดผู้ชมนะคะ เนื้อหานั้นจะต้องสร้างมูลค่านะคะ มีประโยชน์นะคะ ทำให้ชีวิตของคนอื่นเนี่ยดีขึ้นค่ะ ข้อที่สี่นะคะ สร้างฐานแฟนที่เหนียวแน่นนะคะ คุณจะต้องมีกลุ่มฐานแฟนที่เหนียวแน่นกับคุณนะคะ กลุ่มเป้าหมายนั้นนะคะ จะทำให้คุณมีรายได้มากขึ้นค่ะ ข้อที่ห้า ข้อสุดท้ายนะคะ ให้คุณทำงานร่วมกับอินฟลูเอนเซอร์คนอื่นนะคะ คนที่มีอิทธิพลกับฐานแฟนนะคะ กลุ่มเป้าหมายที่คล้ายๆกันนะคะ ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ช่วยกันผลักดันนะคะ ก็ทำให้คุณเติบโตมากขึ้นค่ะ